เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารและที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งขึ้นตามลำดับที่นั่งของท่านโดยเริ่มจากโซนที่หนึ่งโซนที่สองและโซนที่สามตามลำดับค่ะ ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งโซนที่หนึ่งและผู้โดยสารที่ถือบัตรเครดิตร่วมแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพขึ้นเครื่องได้ก่อนณประตูทางออกหมายเลขหนึ่งสำหรับผู้โดยสารท่านอื่นกรุณารอสักครู่ค่ะเพื่อความสะดวกในการถือบัตรที่นั่งและการเตรียมบัตรประชาชนก่อนออกเดินทางโดยกรุณาขึ้นเครื่องเพื่อความสะดวกในการ
แฟนคลับมันอัพมาก ไปเลยเหรอ
ก็เหมือนกันคันเดียวกันคันเดียวกัน
ขึ้นรถผิดนะ
งาน
อะไรมันจะเป็น ใช่ไหมพี่จอย
อะไรนะ
ครั้งที่สี่แล้วไหม
คิดว่า
สี่
ครั้งอ่ะ
คิดว่าไม่ได้แล้วตั้งแต่เบาจีจีแรก
ใช่
หรอ
ตั้งแต่เจอกันเด็ก
แสดงว่าที่นี่เยอะที่สุด
ใช่ที่นี่เยอะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้เจมเป็นอะไรอ่ะเจมเป็น
เจมเป็นผู้ใหญ่
จะเป็น J J
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตบตา
อ่ะลืมยังท่าเต้นอ่ะ
ไม่ลืม
ซ้อมยังซ้อมยัง
มันอยู่ในสายเลือด
แล้วแล้วเนื้อเพลงอ่ะ
ไม่ค่อยเคยจำ
อยู่ในสายเลือด
ไม่อยู่ในสายเลือด สวัสดีครับมหาสารคามครั้งที่สี่ แค่ลองดู
ไม่เป็นไรขอไปเถอะ
ลูกค้า
ดูมาบ่อยจริง
ที่สุด เยอะ
สี่ครั้งนี่คือกับเปาจิล้วน
ใช่
ๆหรอ
ใช่
โอ้ย
กำลังขำอยู่
รองเท้าสวย
จอร์จ
สามสามสอง
เรียบร้อยไหม
คุณได้สองคันเองเหรอ เด็ก คัน นะใช่ใช่ แล้วก็คันนี้คันหนึ่ง
คือตอนนี้ดอกไม้ยังอยู่กับเราใช่ไหม อ๋อน่าจะเป็นเจ้าของแบบ เอียดเออ งั้นคุณเอียดเนี่ยเจ้าของของที่ว่า เออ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 
ดูเขามอง
อ่ะได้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 ครับได้ได้ถ้าเกิดมันต้องตามไปถึงที่หลังอ่ะก็ก็ก็บอกนะ เข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจ ต้องไปเอา
มีคนบอกว่าถ่ายแมสกดแมสได้ไหมอะไรเงี้ย ได้ไหมถ่ายรูปอ่ะ กดแป๊บนึงเลย
ไปไหน
เนี่ยเดี๋ยวจะหาพี่ปู ปูมีสองคันครับ คันนี้กับรถธรรมดา
ได้หมดเลย
ได้หมด
เพราะเดี๋ยวเราที่เรา
ใช่ เอาไปคันใหญ่ก็ได้ครับ
กินเรื่องไหน
ข้างหลัง
เก็บ โทษนะครับ
อ๋อไม่เอารถเลย เออเขาเขามาเช่ารถ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
โอเคงั้นเราเราจะไปนี้
ไหนบอก
เดี๋ยวอยู่เอาองค์เขา ไปลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างไปลงข้างล่าง